แท้เดนวันนี้เราอยู่กับของเล่นเจ้าพวกนี้ คืออะไรครับกับเจ้าที่อยู่ด้านหน้าในกล่องนี้ก็คือเจ้าไดโนเสาร์นะครับเป็นไดโนเสาร์ แบบมีไฟนะครับ โอ้จะได้สีอะไรมาเปิดเลยว้าวได้สีชมพู มีอะไรอ๋อนี่คือส่วนหาง ส่วนเจ้านี่ก็คือ ส่วนลำตัวทั้งตัวนั่นเอง ใส่หางเข้าไป นี่นะ ฮะ ไปเออเออ เออเออเออ เออ เอออย่างเท่เลยนะครับ มา dance ตัวต่อไป crab เอ้ย เท่มาก ตัวต่อไป spider หรือสไปเดอร์แมน ตัวต่อไปบรี พร้อมกันเลย แล้วก็คอกโคได และสุดท้ายก็คราว โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย